สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเตียงสแตนเลสอีกแล้วครับ ตัวนี้ติดกับเกียร์ คานิวัลนะครับนะ สนใจก็ตามนี้เลยนะครับง่ายๆ แคปกันไปนะครับโทรเบอร์ตรงนะครับจะไม่โดนมิจฉาชีพนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันตัวนี้ลูกค้าสั่งเป็นไซส์ใหญ่ตัวนี้เป็นรุ่นตัวพิเศษนะครับจะพับได้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นไซส์ใหญ่ตัวนี้1.90 เมตรคูณ1.50 เมตรจริงๆสั่งใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าพอดีแล้วนะครับก็จะมีที่นอนให้2ตัวตัวนี้ลูกค้าไปลองใช้ดูก่อนเกยกันไปก่อนนะครับเพราะตัวนี้พอวางคู่กันมันจะเป็น75 75มันจะเป็น1.50 เมตรนะครับแต่ถ้าอยากมาตัดก็มาตัดกับเราที่ร้านได้เลยนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันนะครับอันนี้ก็เป็น setup ออกในรูปแบบเป็นรถตู้นะครับลูกค้าต้องการเตี้ยไม่อยากให้มันสูงมากเกินไปก็เลยไม่วิ่งคร่อมเบาะจริงๆมันก็แทบจะวิ่งมาคร่อมเบาะได้นะครับ แต่นี้เซตประมาณนี้เพราะตรงนี้จะเป็นตำแหน่งหัวหมอนนะครับก็ไม่มีผลอะไรนะครับตรงนี้เดี๋ยวหากล่อง พลาสติกที่มีความสูงใกล้เคียงนะครับมาวางก็ช่วยได้อีกนะครับ ก็จะประมาณนี้ขาจะเป็นไซส์เท่ากันหมดเลยข้างล่างมีเบาะหมดเลยนะครับเดี๋ยวจะเก็บให้ดูนะครับว่าเก็บกันยังไงนะครับเวลาเราไม่ได้ใช้นะครับ ตัวนี้เราใช้ได้ทั้งในบ้านนอกบ้านนะครับ ในสวนในไร่ ได้หมดเลยนะครับ ลูกค้ามาซื้อไปใช้ในสวนก็มีนะครับ อันนี้เก็บสอดเข้าไปข้างใต้ก่อน โอเค เก็บได้หลากหลายรูปแบบมากนะครับ ม้วนเป็น3พับอะไรก็แล้วแต่เรานะครับ ม้วนไป จัดทรงให้มันเป็นตัว L นะเพื่อจะได้เก็บให้มันเห็นไหมนี่คือประโยชน์ของมันเห็นไหม เป็นลักษณะเป็นตัว L โค้งอีกอันนึงเป็นกลม เพื่อจะเก็บให้มันได้ดูแบบโอเคหน่อย อันนี้ตู้เย็นตัวนี้จะเป็นตัวพับเราก็หลบหลบไม่ใช่ตู้เย็นแอร์นะครับเราก็หลบแอร์นะครับดึงหลบแอร์กันหน่อย นิดนึงนะครับ ดูกันว่าเก็บประมาณไหน ง่ายไหม นะครับอันนี้เอาออกก็ได้นะครับปึ๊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 บ นะอันนี้เราก็ ดันไว้ได้ นะเก็บหลบแอร์
สวัสดีครับ
ก็ฟ้ามาดูกันว่าเก็บประมาณไหน ปึ๊บลองดูก่อนนะว่าต้องเก็บขาด้วยไหมหรือไม่จำเป็นต้องเก็บขา อันนี้เอาชิดข้างนี้ละโอเค อันนี้ อาจจะต้องเก็บขานิดนึง ขยับนิดนึงนะครับ ยกนิดนึง โอเคไม่ให้ขามันติด ปึ๊บ ติดไหมโอเคถ้าติดขาเราก็ถอดขาเลย นะครับ โอเค ติดขาเราถอดขาเลย ปึ๊บติดอะไรไหม ขยับรถนิดนึงขยับ
ถ้าติดใจต้องถอดอะไร
ติดใจก็ถอดเสื้อผ้าทีนี้ประตู ตามนี้เลยนะครับ แค่นี้เอง ทุกอย่างก็ใช้งานกลับมาใช้งานเหมือนเดิม เบาะก็เลื่อนได้ กลับมาใช้งานเหมือนเดิมนะ
มันเหมือนกล่องนักดนตรีเลยนะ
รถเราก็ใช้งานได้เหมือนเดิมอยากนอนเราก็ได้นอนตัวนี้เราจะเก็บให้มัน ชิดมาเลยก็ได้หรือเราจะกางให้เต็มก็ได้ นะเดี๋ยวจัดเซตให้ดูว่ามันทำอะไรได้บ้าง พวกนี้เราก็เก็บออกไปเลยก็ได้ พวกนี้ก็เหมือนกันข้อต่อ กดออกก่อนก็ได้นะครับ มีตรงไหนอีกตรงนี้ เก็บเข้าไป แยกไปเลย เป็นส่วนๆนะครับข้อต่อพวกนี้ก็มาใช้เสริมแค่ข้างซ้ายข้างขวา โอเค อันนี้เราทำให้มันเบียดนะตัวนี้มันดันอยู่เยอะนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้อ้าให้สุด อ้าให้ใหญ่เราจะเก็บให้มัน เล็กก็ได้หรือเราจะกางให้มันเต็มดีกว่านะครับ เราเลือกเก็บให้เล็กกว่านี้ได้ดูตรงนี้ครับ เห็นนะครับรอยตรงนี้ เนี่ยเราหดได้อีกประมาณฟุตหนึ่งเลย30กว่าเซน35เซนได้ นะครับแต่เราไม่หดนะเราก็จะ ให้มันอยู่ประมาณนี้ เพื่อที่จะ มาดูกัน กลายเป็นที่วางของไปเลย นะครับเราก็อันนี้ฝั่งนอนเราเอาลงพื้นก็ได้ เอาฝั่งดำโชว์ก็ได้ นะ นะก็อยู่ที่การ จัดเซตของเราจะจัดแบบไหน พับลงมา3ข้อ3ข้อเท่ากันจัดทรงซ้ายขวาให้มันใกล้เคียงกันอันนี้เหลือ2ข้ออันนี้เหลือ3ข้ออะไรก็ว่ากันไป เห็นไหมแค่นี้เองเราก็ ใช้วางของได้เก็บของได้หรือเราจะ เอาอันนี้มาไว้ข้างบนทั้งหมดเลยก็ได้แล้วแต่เรา นะครับหรือเราจะเก็บให้แบบกลัวพวกนี้มันจะมีเสียงก็แก๊กเราก็แยกไป ห่างกันเป็นคนละช่องไป อยู่ที่เทคนิคการใช้นะครับพวกนี้ อยู่ที่เทคนิคการใช้ของแต่ละคน เราแยกมาอย่างนี้ก็ได้ แล้วเราก็เอาอันนี้ ไปปิดเลยนะครับ นี่ เราก็เอาอันนี้มาปิดเลยก็ได้ ปุ๊บเราเน้นใช้ฝั่งดำ แล้วก็พับไปเอาดำโผล่ เอาดำโชว์ นะ อันนี้ก็ให้มันห่างกัน มือสอดเข้าไปแล้วยก ปึ๊บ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  แค่นี้เห็นไหม นี่พวกนี้มันก็อิสระมันละไม่โดนกันไม่ชนกัน ได้ไม่ต้องมีเสียงด้วยช่วยได้เยอะ
วางของดิ
ข้างล่างก็วางของได้ก็เรียบร้อยตรงนี้เราก็วางของเวลาเราไปเที่ยวไปแคมปิ้งได้ เวลาจะนอนเราก็ปุ๊บ